ระหว่างนะคะไดไนโตรเจนนะคะเพนทอกไซด์สลายตัวนะคะเกิดเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจน ตามนะคะหลักการของอัตรา อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยลูก rate rate จะเท่ากับเท่าไหร่ อัตราการสลายตัวของ เอ็น สอง โอ ห้า อันนี้ต้องส่วนอะไรคะส่วนสอง จะเท่ากับนะคะอัตราการเกิดของ เอ็น โอ สอง อันนี้ส่วนอะไรลูกส่วนสี่ และก็จะเท่ากับอัตราการเกิดของอะไรคะออกซิเจน ออกซิเจนไม่ต้องหารแล้วลูกเพราะว่าออกซิเจนสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่ง โจทย์ข้อ ต้องการข้อที่ผิดนะคะโจทย์ต้องการข้อที่ผิด หลังจากเราเขียนความสัมพันธ์แล้วนะคะ เราจะพบว่าข้อแรกนะลูก เอ็น โอ เมื่อเทียบกับออกซิเจนแล้วเป็นสี่เท่านะคะข้อหนึ่งถูกนะคะ เอ็น โอ สอง เมื่อเทียบกับ เอ็น สอง โอ ห้า ตัวหนึ่งเป็นสี่หน่วยตัวหนึ่งเป็นสองหน่วยคิดแล้วเป็นสองเท่าอันนี้ก็ใช่ อันที่สามนะคะอัตราการเกิดของออกซิเจนนะคะเมื่อเทียบกับ เอ็น โอ สอง แล้ว แค่หนึ่งส่วนสี่อันนี้ก็ใช่ข้อที่ผิดคืออะไรลูกข้อสี่ ถ้าจะถูกต้องเป็นเท่าไหร่ถ้าจะถูก หนึ่งส่วนสองลูก ถ้าจะให้ถูกนะคะต้องเป็นหนึ่งส่วนสอง ต่อไปสี่สิบสาม สี่สิบสามนะคะถามหา C แต่บอก A นะลูก เราสังเกตว่าเดลต้า T คงที่ไหม เราดูเดลต้า T ศูนย์ไปสองก็สอง สองไปสามก็ห้าอ้าวเดลต้า T ไม่คงที่ว่ะ แล้วเดลต้าสารน่ะ เดลต้าสารนะคะลบเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ ลบ ศูนย์จุดสี่ อันนี้ลบเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดหก เราจะพบว่าเดลต้า T มีสองอันเดลต้าสารก็มีสองอัน rate การลดลงของสาร A นะคะอัตราการลดลงของสาร A ถ้าเราคิดนะคะจากเดลต้า T อันแรกครูลด ศูนย์จุดสี่ ในขณะที่ครูใช้เวลาสองมันก็ออกไปลูก ศูนย์จุดสอง โมลนะคะ per อะไร molar per sec นะ molar per sec อ่า molar per sec หรือถ้าเราหานะคะจากอีกอันนึงมันพบว่าลดลง ศูนย์จุดหก ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสาม เดลต้า T เป็นสามนะลูกครูเขียนห้าเสยเลย ตรงนี้ต้องเป็นสามนะคะ แสดงว่ามันมีอัตราคงที่นะลูกนั่นก็คือเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสอง molar per sec เท่ากันนะคะเท่ากัน แต่โจทย์ต้องการทราบว่า C ที่วินาทีที่แปดควรจะเป็นเท่าไหร่ เราดูตามสมการนะลูก อาร์ ซี อัตราการเกิดของสาร C นะคะ คิดแล้วมันเป็นสองเท่าของอัตราการลดลงของสาร A อ้างอิงจากสัมประสิทธิ์ถูกไหมคะ ดังนั้น อาร์ ซี นะลูกมีอัตราการเกิดเมื่อเอาสองคูณกับ ศูนย์จุดสอง อาร์ ซี จะมีอัตราการเกิด ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ per sec ดังนั้นถ้าเวลาผ่านไป แปด วินาที แปด sec เกิด C เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสี่ นะคะ คูณ แปด เข้าไป ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก สาม โมลาร์ คำตอบก็คือข้อ สี่ อันถัดมานะคะ ข้อที่ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ ปฏิกิริยาบอกค่าก่อกำมันไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลัง ถ้าเราพิจารณาจากกราฟนะคะ ไปข้างหน้ามีค่ามากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับนะคะ ตอนขากลับ เราดูนะคะ อี เอ ขาไป คือเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า อี เอ ขากลับมองจากขวามาซ้าย อ่า อี เอ prime อี เอ prime เป็นเท่าไหร่เองลูก แปดสิบห้าจุดศูนย์ อันเนี้ยครูเห็นเราซื้อน้ำมากินกันหลายคน เราลองสังเกตพฤติกรรมการดูดน้ำของเราลูก ดูดจากแก้วจบที่ปาก แก้วอะถ้าเวลาเราดูดน้ำแก้วอยู่ต่ำปากเราอยู่สูงใช่ไหม ดังนั้นการดูดคือเริ่มต่ำจบสูง เห็นไหมคะ ดูจากกราฟนะ อันนี้เริ่มต่ำ อันนี้จบสูง endo ดูดโด่ง มันเป็นกราฟ endothermic endo ดูดขึ้นไปแล้วท้ายมันจะโด่งขึ้น แต่ถ้าตรงกันข้ามคาย สมมติว่าดูดน้ำเข้าไป เอาตายแล้วมีผงฝุ่นตะกอนแล้วถุยออกมา คายออกมาลูกคายออกมา คายจากปากจบที่พื้น เริ่มที่ปากก็คือสูง จบที่พื้นก็คือต่ำ ถูกไหมคะ ดังนั้นกราฟอีกอันหนึ่งจะเป็นคู่ขนาน ก็คือ exothermic exothermic เริ่มสูงจบต่ำ อันนี้จะเป็นคาย อันนี้จะเป็น endo มันเป็นนะคะ ดูดพลังงานท้ายมันโด่งขึ้น endo ดูดโด่งนะคะ แต่ถ้าเป็นกราฟรูปนี้มันจะเป็นกราฟ exothermic exo คายท้ายเตี้ย ดังนั้นนะคะ โจทย์ถามหาข้อสรุปว่าอันไหนนะคะ สรุปได้อย่างถูกต้อง อย่างอันแรกนะคะ ปฏิกิริยานี้นะคะ ย้อนกลับเองไม่ได้นะคะ สังเกตว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายตรงนี้เรายังไม่สามารถนะคะ ฟันธงได้ว่ามันย้อนกลับได้หรือไม่ได้ แต่เขามีค่าพลังงานย้อนกลับ ถ้าก่อกำมันย้อนกลับ มันก็ควรจะต้องมีขากลับ ดังนั้นอย่าฟิกแค่เครื่องหมายดำเนินการอย่างเดียวนะลูก ถ้ามีก่อกำมันไปข้างหน้า แล้วมีก่อกำมันย้อนกลับ คือไปแล้วก็กลับได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นเขาบอกว่าย้อนกลับเองไม่ได้ ก็เป็นไงคะ ผิด อันนี้กราฟชัดเจนเลยนะลูกท้ายมันโด่งท้ายมันโด่งแสดงว่ามันต้องเป็นไงคะดูดคายพลังงานก็จะผิด การเติมตัวเร่ง ตัวเร่งจะทำให้เกิดเร็ว มันจะลดยอดเขาลงนะลูก อันนี้คือในกรณีเติมตัวเร่ง เติม catalyst เติมแมวลงไปนะคะมันจะทำให้ค่าพลังงานก่อกำมันลด แต่ว่า พลังงานของปฏิกิริยาเท่าเดิมดังนั้นระวังนะคะ การเติมตัวเร่งนะลูกการเติมตัวเร่ง เติมตัวเร่งมันจะลด อี เอ แต่เดลต้า E เท่าเดิมนะลูก สังเกตว่าเดลต้า E นะคะคือส่วนต่างระหว่างตอนจบกับตอนเริ่ม ครูยังเริ่มที่เดิมครูยังจบที่เดิมเพิ่มเติมคือยอดเขามันเตี้ยลงถูกไหมคะดังนั้นสิ่งที่มันจะลดคือมันลด อี เอ แต่ E เริ่ม E จบผลต่างเท่าเดิมดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องต้องเป็นข้ออะไร อ่าต้องเป็นข้อสี่ สารผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะตอนจบท้ายมันโด่งขึ้นมันจะมีค่าพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น เริ่มต่ำจบสูงนะคะเริ่มต่ำจบสูงสำหรับกราฟนะคะ ข้อที่สี่สิบห้านะคะข้อที่สี่สิบห้า สี่สิบห้านะคะ มันมีกราฟสอง สองยอดถ้ากราฟสองยอดนี้นะคะ พลังงานก่อกำมันนะลูก keyword นะ ที่มีผล ที่มีผลคือขั้นไหนขั้นเกิดช้า ขั้นที่เป็นขั้นกำหนดอัตราคือขั้นที่เกิดช้าสุดซึ่งขั้นที่เกิดช้าสุดจะต้องมี อี เอ มากที่สุดนะลูกเราดูนะคะถ้ามีผลต่ออัตราก็คือขั้นกำหนดอัตรานะคะ ขั้นกำหนดอัตรา จะมี อี เอ มากสุดนะคะซึ่งตอนนี้ อี เอ มากสุดก็คือ อี เอ อะไร อี เอ สอง ข้อหนึ่งจะผิด เขาต้องการข้อสรุปที่ถูกต้องพอหนึ่งผิดตัดตัวเลือกลูกตัดตัดและตัดเหลืออยู่สองช้อยแล้ว แล้วธรรมชาติอ่ะอันนี้จากการเก็บสถิติของตัวครูเองนะเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอ่ะ มีความสามารถและ skill ในการเดาไม่เหมือนกัน ผู้หญิงอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เหลือห้าสิบห้าสิบอ่ะเดาผิด แต่ผู้ชายอ่ะหนึ่งในห้ามันยังเดาถูกเลยอ่ะครูเคยถามครูเคยถามเทคนิคว่าเดาจากอะไร เพื่อนเขาบอกว่าความรู้สึกแรกไม่อ่านโจทย์ด้วยเอาความรู้สึกแรกเลยเจอปุ๊บกาเลยครูเลยบอกอ้าวมันมี มันมี เขาเรียกอะไรเทพอะไรสิงมันอยู่เนี่ยทำไมมันกาปุ๊บมันได้เลยวะแต่พอเป็นผู้หญิงอะตัดเก่งมากเลยนะตัดจนเหลือสองช้อยพอเหลือสองช้อยทีไรชิบหายตลอดเลยอะไม่เข้าใจห้าสิบห้าสิบแล้วนะยังเลือกไม่ถูกอันนี้ครูพยายามครูพยายามหาคำตอบแต่ครูยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรอะเด็กผู้ชายเดาเก่งกว่า เดาแบบไม่มีหลักการเลยนะเดาแบบความรู้สึกล้วนๆเลยอะเจอปุ๊บเดาเลยแล้วถูกด้วยอะ โอ้ยอมใจ อันที่สองนะลูกอันที่สองนะคะตอนนี้มันมีข้อร่วมข้อร่วมก็คือข้อสองข้อสองมันถูกแน่นอนนะคะข้อสองมันถูกแน่นอนเราต้องตัดสินกันแล้วนะคะว่าระหว่างสามกับสี่ใครถูก การเติมตัวเร่งลงไป ตัวเร่งแค่ลดพลังงานกระตุ้น แต่ว่าไม่มีผลกับผลิตภัณฑ์นะคะ จำไว้เลยนะลูกการเติมตัวเร่งลงไป นึกถึงสมการเอนไซม์นะลูกครูมี substrate ถูกไหมคะบวกกับเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่ง มันจะมีสารเชิงซ้อนก็คือระหว่างเอนไซม์กับ substrate ตอนจบมันจบเป็นอะไรลูก ตอนจบครูจะได้เอนไซม์กลับมาแต่ substrate ครูจะเปลี่ยนไปเป็น product เอนไซม์แยกจาก product เลยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลิตภัณฑ์ดังนั้นนะคะในข้อที่สามเขาบอกว่าการเติมตัวเร่งลงไปผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็น ซี เอ็กซ์ ไม่เกี่ยว X ไม่เกี่ยวเลย X แค่ไปกระตุ้นแต่ว่าไม่ได้มีผลร่วมในผลิตภัณฑ์ดังนั้นสามผิดนะคะคำตอบจึงเป็นข้ออะไรลูกข้อสี่นะคะ อ่าคราวนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราให้เอ้ยครึ่งเช้าครึ่งเช้าครูขอจบครูขอจบอัตราอัตราจะอยู่ที่สี่สิบเก้าลูกอีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียว อัดยายไม่ได้ลูก เพราะถ้าอัดยายปุ๊บแม่เราจะไม่มีแล้วเราจะไม่ได้เกิดนะลูกอัตราไว้ก่อนลูกอัตราไว้ก่อนคราวนี้เราดูนะคะ ปฏิกิริยานี้มันเป็นดูดความร้อนนะลูกเป็นดูดความร้อน โจทย์ถามหาว่าอัตราเร็ว จะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ปัจจัยของอัตรามีอะไรบ้าง อันแรกคือเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้น คนเยอะชนกันมากโอกาสในการเกิด product ก็จะมากอันที่สองคือทำไง เนี่ยอีกแป๊บเดียวเราจะไปกินข้าวแล้ว เราควรจะต้องเคี้ยวเพราะถ้ากินข้าวแล้วกลืนเลยอ่ะ ตอนบ่ายปุ๊บเรานั่งเป็นงูเหลือมเลยนะเพราะอะไรอาหารไม่ย่อยถูกไหมคะดังนั้นควรจะต้องเคี้ยวนะลูก อ่าควรจะต้องเคี้ยวเพื่อทำให้พื้นที่ผิวมันเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ ไปกินหมูกระทะถ้ากินหมูทั้งชิ้นโดยที่ไม่เคี้ยวเลยอ่ะโอ้กลับบ้านไปท้องอืดแน่นอนควรจะต้องเคี้ยวให้เกิดการย่อยเชิงกลเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวนะคะ แล้วระหว่างเวลาป่วยกับเวลาปกติอันไหนกินข้าวแซ่บกว่ากันลูกปกติเพราะตอนป่วยอ่ะเหมือนน้ำลายมันเหนียวใช่ไหมน้ำย่อยมันน้อยน้ำย่อยคือตัวเร่งลูก ยิ่งถ้าร้านไหนใส่ผงชูรสเยอะโอ้แซ่บมากเลยน้ำลายเต็มปากเลยเพราะว่าน้ำย่อยมันสูงถูกไหมคะดังนั้นการกินน่ะกินแซ่บมากนะคะดังนั้นถ้าครูต้องการให้ปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นเพิ่มอุณหภูมิ เราวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับของกินและตอนนี้แต่ละคนหิวด้วย ระหว่างชาบู ในหม้อน้ำอุ่นกับหม้อน้ำเดือดอันไหนมันเกรี้ยวกราดกว่ากัน เออหมูเอยผักเอยชนกันเปี้ยงป้างไปหมดเลยในหม้อน้ำเดือดถูกไหมคะแต่ในหม้อน้ำอุ่นค่อยๆต่อนยอนเคลื่อนที่ พอมันค่อยๆเคลื่อนที่มันไม่ค่อยชนกันถูกไหมลูกดังนั้นการชนกันมีผลต่อการเกิดผลิตภัณฑ์ดังนั้นนะคะการเพิ่มอุณหภูมิจำนวนโมเลกุลจะมีพลังงานจลน์สูงมากขึ้นอันนี้ถูกต้องเพราะมันวิ่งเร็วขึ้นถูกไหมคะ การใส่ตัวเร่งตัวเร่งมาเพื่อ เร่งให้เร็วแต่ไม่ได้มีผลทำให้ผลิตภัณฑ์มันเพิ่มขึ้น น้ำลายน้ำลายมีเยอะทำให้การย่อยอ่ะมันเป็นไงคะดีแต่ขี้เราจะเยอะก็ต่อเมื่อเรากินเยอะลูก ขี้ขึ้นอยู่กับข้าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำลายถูกไหมคะดังนั้นเราไม่เกี่ยวเลยน้ำลายไม่มีผลกับขี้เรานะคะดังนั้นขอไข่ไม่เกี่ยว ตัวเร่งเนี่ยทำให้เกิดเร็วแต่ผลิตภัณฑ์นะคะไม่ได้มากขึ้นดังนั้นอันไหนมีขอไข่ตัดทิ้งถูกทุกข้อก็ตัดทิ้งเอาล่ะเหลือห้าสิบห้าสิบแล้ว
ตอบเลย
ถูกถูกไหมก็คือข้ออะไรข้อสี่เพราะกอไก่มันถูกไปแล้วถูกไหมคะ นี่อันนี้เป็นเทคนิคนะคะสี่สิบเจ็ดลูกสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด อ่าครูมีนะคะสองขั้นตอนก่อกำมันลูกก่อกำมันต้องเอาตัวยอดลบขาขึ้นขาขึ้นจะอยู่ด้านซ้ายดังนั้น อี เอ หนึ่งคืออะไร อี เอ หนึ่ง ตัวยอดคือ E อะไร อี ห้า ลบ อี สอง ถูกไหมคะลบ อี สอง ในขณะที่เดลต้า E จบยอดแรกจบยอดแรกอยู่ที่เท่าไหร่ อี สาม จากที่ขึ้นไปก็คืออะไรคะ อี สอง หลังจากนั้นกระโดดไปหาเขายอดที่สองลูกยอดเขาที่สองอยู่ที่เท่าไหร่ อี สี่ ถูกไหมคะ ในขณะที่มันตั้งต้นขึ้นไปจาก E อะไร อี สาม นะคะตั้งต้นขึ้นไปจาก อี สาม เวลาเริ่มเริ่มจากซ้ายไปขวานะลูก เดลต้า E ค่ะเดลต้า E จบขวามือลูกจบที่ P จบที่ P คือ E อะไรคะ อี หนึ่ง โอ้โหตัว E ครูขีดหลายขีดเหลือเกิน ตรงนี้คือ อี หนึ่ง นะคะ แล้วมันเริ่มจาก x ก็คือ e อะไรลูก อี สาม คราวนี้เมื่อรวม อี เอ ตรงนี้ต้องเป็นขั้นกำหนดอัตรา อันไหนสูงกว่ากัน
อีห้าลบ อีสอง
ก็คือยอดแรกก็คือ อี เอ หนึ่งถูกไหมคะ อี เอ หนึ่ง นั่นก็คือ อี ห้า ลบ อี สอง ในขณะที่เดลต้า อี แซด เอาจบสุดท้ายลบขาขึ้นอันแรกลูกจบสุดท้ายก็คืออะไร อี หนึ่ง ขึ้นอันแรกก็คือ E อะไรคะ อี สอง ดังนั้นคำตอบจะเป็นข้ออะไรลูก ข้อสองถูกต้องนะคะคำตอบจะเป็นข้อสอง สี่สิบแปดลูกสี่สิบแปดอึบอึบไว้อึบไว้อีกนิดเดียว สี่สิบแปดลูกครูมีปฏิกิริยาสองอันนะคะหมายเลขหนึ่งเส้นประนะลูกหมายเลขสองนะคะจะเป็นเส้นทึบเราสังเกตเส้นประ เส้นประเริ่มต่ำจบสูงลูกเริ่มต่ำจบสูงเป็นอะไรดูดถูกต้องนะคะ หนึ่งจะเท่ากับดูดนะลูกสองก็คือคาย หนึ่งดูดพอสองเท่ากับคาย อ่าดูความร้อนเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะเป็นหมายเลขหนึ่งเหลือห้าสิบห้าสิบอีกแล้ว เราดูพลังงานก่อกำมันลูกใครสูงกว่า เออ อี เอ นะคะ อี เอ ของหนึ่งจะสูงกว่าสองดังนั้นคำตอบคือข้ออะไรคะ ข้อห้า เห็นไหมคะ อันดับแรกเลือกก่อนดูดคาย และอันถัดมาลูก เลือกดูว่า อี เอ อันไหนมันมีค่ามากกว่านะคะอ่าสุดท้ายก่อนไปพักเที่ยงนะคะ ข้อ สี่สิบเก้า ขากลับมาเราจะเป็นสมดุลนะคะ สมดุลกรดเบสไฟฟ้า แล้วก็จะเป็นเคมีอินทรีย์แล้วก็โพลิเมอร์ ซึ่งอยู่ใน part ม หกจบแน่นอนลูก จบแน่นอน จบชีวิตเราแน่นอน <laughs> คราวนี้เราดูนะ ไอ้ข้อนี้ต้องระวัง A เนี่ยเป็นวันทองเลย ตอนนี้กำลังฮิตเลย เพราะอะไร A ทำปฏิกิริยาทั้งกับ B แล้วก็กับ C ถูกไหมฮะ แล้วดู A มันลดลง A มันลดเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดห้า
อ่า A ลดลง ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้า ลูกดูดีๆ อ่า A ลดลง หนึ่งจุดห้า เราจะต้องแบ่ง หนึ่งจุดห้า ไปเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือทำกับ B โดยที่ทำกับ B จะเป็นเท่าไหร่นั้นให้ดูอัตราลูก อันนี้นะคะ อัตราระหว่าง A ต่อ B เป็น สอง ต่อ หนึ่ง ถูกไหมคะ A ต่อ B เป็น สอง ต่อ หนึ่ง สังเกตว่าในส่วนของ B นะลูก B มันลดเท่าไหร่ B ลดกี่หน่วย อ่า B ลดนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ แสดงว่า A ครูก็ต้องใช้เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมคะ ดังนั้นการที่มีนะคะ หนึ่งจุดห้า ใช้ไป ศูนย์จุดห้า A จะใช้กับ C เท่าไหร่ลูก หนึ่งจุดศูนย์ ถูกไหมคะ A จะใช้กับ C เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้นตอนนี้ A นะคะ ครูใช้ A ไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์ C ลดเท่าไหร่ C อ่า C ลด ศูนย์จุดห้า แสดงว่าเราได้สัมประสิทธิ์แล้วลูก นั่นก็คือเท่าไหร่ สอง หนึ่ง ใช้ A สองส่วน แล้วก็ C หนึ่งส่วน เหลืออยู่สองตัวเลือก ก็คือ สอง กับ สี่ เอาล่ะ ตัดสินกัน เราเริ่มนะคะ โดยปริมาณที่ไม่เท่ากัน โอ A เริ่มเยอะมากเลย เริ่ม ยี่สิบ โมลนะคะ B เริ่ม สิบ C เริ่มแค่ สอง เอง ดังนั้นใครใช้หมดก่อน C คำถามคือปฏิกิริยาจะสิ้นสุดเมื่อเวลากี่นาที ถูกต้องค่ะ ไปเบรกได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ปฏิกิริยานะคะ ปฏิกิริยาสิ้นสุด ก็คือจะต้องให้ในส่วนของ C หมดนะคะ เพื่อนเราจากไปเพื่อนเรากลับมายังอะอ๋อโทษเดี๋ยวมาแล้วใช่ไหมปฏิกิริยาสิ้นสุดนะลูก ก็คือ จากไปทำธุระกลับมาแล้วใช่ไหมลูกกลับมาแล้วใช่ไหมใช้เวลานะคะ เวลาเท่ากับสี่นาทีนะคะ เวลาเท่ากับสี่นาที ดังนั้นคำตอบคือข้ออะไรลูก ข้อสอง มันลดทีละ ศูนย์จุดห้า สองเหลือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ เหลือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จบที่นาทีที่สี่ ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ พอดีนะคะ